รวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง โดยในแต่ละรุ่นที่ผมคัดมานะครับก็จะมีรุ่นที่สามารถหาซื้อได้แล้วในปัจจุบันนั่นเอง ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับกับผมด้วยมือเลยอัพ Let's go เริ่มต้นกันที่อันดับแรกครับกับ Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับจะเป็นเจนใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้นะครับไม่ใช่เจนเก่าๆที่ผ่านมานะโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม อีกด้วย ซึ่งในเรทราคานี้ครับถือว่าทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะในด้านของความละเอียดนั่นเอง ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด อยู่นะครับครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ซึ่งตรงนี้น่าเสียดายมากๆครับคือในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยแล้วก็ชื่อรุ่นเขายังเป็น สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยเสียดายเสียดายนะครับที่ระบบปฏิบัติการของเขานะครับยังเป็นแค่ Android สิบเอ็ด อยู่นั่นเอง ซึ่งจุดนี้ก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยส่วนตัวผมถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าชิปเซ็ตของเขาหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยถือว่าแรงใช้ได้นะครับในเรทราคาเดียวกันเจ้าตัว จี แปดสิบแปด ตัวนี้เล่นเกมทำงานต่างๆได้สบายๆเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับจะเป็น Quad Camera ตัว main หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองโดยในด้านของสเปคกล้องนะครับบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อว่า Redmi แล้วนะครับสเปคจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับมีให้ครบทุกเลนส์แถมเลนส์หลักนะครับก็ยังให้ความละเอียดมาสูงอีกด้วยนะฮะและตัวนี้ครับยังมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับซึ่งในเรทราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยการรองรับต่างๆมีมาให้ครบนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยยังมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับต่อให้มือถือรุ่นล่างๆหรือว่ามือถือราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ยังตัดแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ออกไปเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ยังมีมาให้อยู่นะครับแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรทปกตินะครับสำหรับความจุแบตเตอรี่นะครับด้วยความที่รุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือราคาจับต้องได้จุดสำคัญแล้วก็จุดเน้นก็คือในด้านของแบตเตอรี่ครับจำเป็นจะต้องอึดนะครับด้วยความที่มันจะต้องตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์แถมยังต้องสามารถใช้งานได้ยาวๆอีกด้วยนะครับส่วนในด้านของราคานั้นครับรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนในเดือนนี้นี่เองนะครับซึ่งก็จะเป็นความจุที่ แรม สี่ กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวมาครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองถ้าเทียบกับสเปคแล้วส่วนตัวถือว่าคุ้มมากๆนะครับใครสนใจยังไงถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกันมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Infinix Note สิบส อง โดยรุ่นนี้นะครับผมก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอนะครับเป็น AMOLED เลยนะครับส่วนค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้ให้มาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินั่นเอง โดยในด้านของหน้าจอครับตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือจอใหญ่นะครับแถมยังได้แผงหน้าจอเป็น AMOLED อีกต่างหากซึ่งก่อนหน้านี้ครับเราจะเห็นได้ว่า Infinix เนี่ยจะเน้นในด้านของค่า refresh rate เยอะๆไว้ก่อนนะครับแผงหน้าจออะไรก็ได้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเน้นไปในด้านของแผงหน้าจอนะครับค่า refresh rate เนี่ยไม่ได้เน้นเท่าเมื่อก่อนแล้ว ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ยังคงจะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด อยู่เลยนะครับครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดหก ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู นะครับตัวนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นด้วยกันนะครับโดยรุ่นแรกเนี่ยจะเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด Octa Core นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบหก Octa Core นะครับผมซึ่งความแรงเนี่ยต่างกันประมาณนึงเลยข้อสังเกตก็จะเป็นในด้านของ Android สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆน่าจะให้ Android สิบสอง มาได้แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับในเรทราคานี้ถือว่ารับได้นะครับผมแถม ซี พี ยู ยังถือว่าแรงในเรทราคานี้อีกด้วยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับผมรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลส่วนอีกหนึ่งเลนครับจะเป็นเลนส์ คิว วี จี เอ นะครับหรือว่าเลนส์ เอ ไอ นั่นเองส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลในด้านของเรื่องกล้องเองครับตัวนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จัดหนักจัดเต็มนะครับผมด้วยความที่เป็น เอ ไอ Camera นะครับตามสไตล์ Infinix เลยใครชอบโทนนี้นะครับบอกได้เลยว่าแนะนำมากๆพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกติเลยการรองรับต่างๆมีมาให้ครบนะครับแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์แถมมาให้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นชาร์จเร็วที่คุ้มมากนะครับในเรทราคานี้ ส่วนในด้านของราคานะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะมีแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยๆนะครับก็คือตัวที่เลือกใช้เป็น Helio จี แปดสิบแปด นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น RAM หก กิก นะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขยับขึ้นมาเป็น Helio จี เก้าสิบหก นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็น RAM แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอัพขึ้นมานิดหน่อยครับเป็น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครมีงบหน่อยนะครับขยับเป็น Helio จี เก้าสิบหก จะดีกว่านะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวแบบจัดเต็มนะครับผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้ว สามารถคลิกดูได้ที่ตัวไอด้านบนได้เลย อันดับถัดมาครับกับ realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยกัน ซึ่งในด้านของหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าปกติทั่วๆไปนะครับตามสไตล์ Narzo Series นะครับเขาก็จะเน้นในด้านของค่า refresh rate ไว้ก่อนนะครับในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ชิปเซ็ตครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core เขาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี ส ซึ่งในด้านของการใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายๆนะครับโดยเฉพาะการใช้งาน ห้าจี ตัวนี้ลื่นๆนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาสองตัวนะครับจะเป็น Dual Camera ตัว main หลักเนี่ยสี่สิบแปดล้านพิกเซลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ Depth Sensor นะครับความละเอียดสองล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนั่นเองซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเจอได้น้อยมากเลยนะครับสำหรับมือถือจากทาง Realme ที่ให้ระยะเลนส์มาเพียงแค่สองเลนส์เท่านั้นนะครับสำหรับกล้องหลังซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เอาง่ายๆผมมองว่าดีนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยให้มาสี่เลนส์นะครับคนที่จะใช้ครบใช้คุ้มจริงๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าแค่เลนส์หลักนะครับแล้วก็เลนส์ ultra wide แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้จะให้มาเป็นเลนส์ปกติแล้วก็เลนส์ depth sensor นั่นเองนะครับและรุ่นนี้ก็ยังจะให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอมาอยู่นะครับการรองรับต่างๆมีมาให้ครบครับอย่างที่บอกไปรองรับ ห้าจี ด้วยพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C ครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกติเลยนะครับแบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ซึ่งก็ถือว่าโอเคใน rate ราคานี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจริงๆเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองจริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาในซีรีส์เดียวกันกับเขาก็คือ realme Narzo ห้าสิบ Pro ห้าจี นะครับแต่ว่าผมยกมาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับใน rate ราคานี้เพราะว่าตัวนี้ครับเปิดตัวมาจะเป็นความจุแรมหกกิกครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับอันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบสาม โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED Plus ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองในด้านของหน้าจอครับต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับด้วยความที่เป็น Samsung นะครับ panel หน้าจอเอ่ยค่า refresh rate เอ่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับใน rate ราคานี้แถมยังจอใหญ่อีกด้วยนะครับในด้านของการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง จากทาง Samsung ชิปเซ็ตครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าร้อย ห้าจี Octa Core เพราะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี หกสิบแปด เอ็ม ซี สี่ การใช้งาน ห้าจี ครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับแต่ว่าการเล่นกงเล่นเกมต่างๆเองเนี่ยต้องยอมรับว่าใน rate ราคานี้จะมีตัวที่แรงกว่านั่นเองนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับแปดล้านพิกเซลเลนส์ depth sensor สองล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นซีรีส์ M ที่โอ้โหจะหนักจะเต็มจริงๆครับสำหรับในด้านของเรื่องกล้องหลังโดยเฉพาะในด้านของความละเอียดนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่ามีครบทุกเลนส์แถมความละเอียดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับการรองรับต่างๆมีมาให้ครบครับพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C ครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ก็ตามสไตล์ M Series นะครับผมก็จะให้แบตอื่นๆมานั่นเองนะครับส่วนในด้านของราคานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็จะเป็นความจุที่แรมหกกิก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ใครสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำคลิปรีวิวแยกไว้ต่างหากแล้ว ใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ สามารถคลิกดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ด้านบนได้เลย อันดับสุดท้ายนะครับผมยกมา สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว realme จี ที Neo สาม แล้วก็ realme จี ที Neo สาม ที นั่นเอง เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว realme จี ที Neo สาม กันก่อนนะครับ โดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านของการทำงานครับก็จะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครอบทับด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ชิปเซ็ตครับเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ห้าจี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลมองด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเอง การรองรับต่างๆมีมาให้ครบนะครับพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จอีก แปดสิบ วัตต์ซึ่งทาง Realme ครับก็เคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาชาร์จเพียง สามสิบสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว จี ที Neo สาม ที นะครับตัวนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกสอง นิ้วความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh หน้าจอครับให้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ซึ่งตัวนี้นะครับครอบทับทั้ง สอง ตัวเลยเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับการทำงานก็รันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเอง การรองรับต่างๆมีมาให้ครบครับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ครับให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จอีก แปดสิบ วัตต์เท่ากันเลยนะครับโดยทั้ง สอง ตัวนี้ครับต้องบอกตามตรงว่าโอ้โหสเปคเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณนึงแล้วก็ราคานะครับก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งในฝั่งของเจ้าตัว realme จี ที Neo สาม ปกตินะครับจะให้ความจุอยู่ที่ RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาตอนเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว จี ที Neo สาม ที นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นความจุที่ RAM แปด กิก RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณ หมื่นสามพัน นะครับผมมองว่าเจ้าตัว จี ที Neo สาม ที เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็โอเคมากแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอัพงบเป็น จี ที Neo สาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวผมแอบเชียร์เจ้าตัว จี ที Neo สาม ที มากกว่านะครับด้วยความที่ราคามันประหยัดแล้วก็สเปคนี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับราคานี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน.